จากปัญหาชีวิตคู่มากมายที่มีคนเข้ามาปรึกษาเอฟกิตติ จึงกลายเป็นพอดแคสต์ปัญหาชีวิตคู่ครั้งแรกของเอฟกิตติ สวัสดีครับ อยู่กับผมเอฟกิตติ และนี่คือเอฟกิตติพอดแคสต์จากปัญหาชีวิตคู่มากมายที่ได้เข้ามาปรึกษากับเอฟกิตติ วันนี้จะเป็นเรื่องราวความรักที่ว่ารักมากไปก็ไม่ดี วันนี้ก็จะได้เปิดให้มีสายโทรเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันจากทางบ้าน สวัสดีครับ ชื่อคุณอะไรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้าค่ะ วันนี้หนูก็มีเรื่องจะมาปรึกษาคุณเอฟกิตตินะคะ ในเรื่องของความรัก ที่หนูมีให้เขามากจนเกินไปนั่นเองค่ะ
เรื่องมันเป็นยังไงครับ คุณฟ้าสามารถเล่าได้เลยนะครับ
ค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่าหนูได้คบหากับแฟนคนหนึ่ง เราทั้งสองคนนะคะ ได้คบหากันเรื่อยๆ ได้คบหากันมาสักพักแล้วนะคะ แต่พอนานๆไปนะคะ หนูเริ่มรักเขามากเกินไปละ รู้สึกว่าห่วงเขามากละ หนูจะชอบถามเขาตลอดเวลาเลยว่า เธอไปไหน เธอทำอะไรอยู่ เธออยู่ที่ไหน เธอไปกับใคร เป็นคนที่ชอบจู้จี้จุกจิกเขามากเลยค่ะ จนรู้สึกว่าทำให้เขาอึดอัด จนทำให้เขาแสดงอาการออกมาให้หนูเห็นได้ชัดเลยค่ะ บางครั้งเขาจะทำสีหน้าแบบหงุดหงิดใส่หนู หรือไม่ก็ถอนหายใจแบบเฮ้อเสียงดังใส่หนู จน หนูอะ รู้สึกได้ว่าเขาอึดอัดจริงๆละ หนูควรจะทำยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดีคะ
หลังจากที่ผมได้ฟังเรื่องราวของคุณฟ้าแล้วนะครับ เรื่องนี้ผมก็จับใจความได้ว่ารักมากเกินไปก็ไม่ดีจริงๆ เรื่องนี้คงจะเกิดขึ้นกับใครหลายๆคน ถ้าถามว่าเขารักเราไหม คำตอบคือเขารัก แต่ที่เขาหงุดหงิดใส่เราที่ทำตัวอึดอัด เพราะว่า เขาต้องการความอิสระบ้างนั่นเองนะครับ คุณฟ้าควรให้เวลาส่วนตัวกับเขาบ้าง ไม่ควรไปถามหรือจู้จี้จุกจิกเขามากจนเกินไป ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวของคุณฟ้าเอง คุณฟ้าเองก็คงจะอึดอัดเหมือนกับแฟนของคุณฟ้านะครับ คนเรานะครับไม่ ชอบการที่มีคนมาคอยตาม มาคอยถามเราอยู่ตลอดเวลาหรอกนะครับ และที่เขาแสดงปฏิกิริยาต่างๆ ให้คุณฟ้าเห็น เขาคงอยากให้คุณฟ้านั้นรับรู้ว่า เขาไม่โอเคกับเรื่องของคุณฟ้านะครับ และคงอยากให้คุณฟ้านั้นปรับตัว เขาไม่อยากทะเลาะเพียงแค่เรื่องเล็กน้อย คุณฟ้าควรที่จะเปิดใจและคุยกันดีๆนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าคุณฟ้ากับแฟนเปิดใจคุยกัน ยังไงความรักของคุณฟ้าก็จะยืนยาวแน่นอนนะครับ ทุกๆคนครับ แล้วก่อนจะจากกันผมก็มีข้อคิดจะมาฝากนะครับ ความรักที่แตกสลายเกิดจากความรักที่เรามีให้เขามากจนเกินไป ดังนั้นเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน เพื่อรักที่สมบูรณ์แบบของเรานะครับ ไว้เจอกันใหม่กับ เอฟกิตติ พอดแคสต์ครับ